ตื่นลืมตาขึ้นมา ได้มาพบเรื่องราวมากมาย สิ่งที่เราต้องเจอ กับชีวิตที่ไม่เหมือนใคร ต่างกันเพียงร่างกายแต่จิตใจเรานั้นเหมือนกัน กับความฝันที่มี ด้วยใจนี้จะขอสู้ไปอย่าหวั่นไหวกับตัวของเรา ให้ใจเราเป็นสิ่งสำคัญ อย่าไปท้อกับความไว้วันเพื่อความฝันที่ฉันต้องการ มุ่งตามความฝัน ต่อไปอย่าหวั่นไหวแม้ใครจะมองผ่านเพื่อความฝันที่ฉันต้องการพยายามจะทำให้ได้แม้ร่างกายของฉันไม่สมบูรณ์ความภาคภูมิอยู่ในหัวใจ อย่าไปท้อใจจงก้าวไป เพื่อชีวิตที่เลือกได้ เพื่อชีวิตที่เลือกได้
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับรายการชีวิตเลือกได้และดิฉันกุ๊กไก่ณภาพรหานสจินค่ะ วันนี้กุ๊กไก่จะพาคุณผู้ชมนะคะ มาทำความรู้จักกับฮีโร่เจ้าของสถิติกีฬา wheelchair racing ค่ะ แล้วก็ยังเป็นเจ้าของเหรียญทองมากมายหลากหลายรายการนะคะ นั่นก็คือคุณศุภชัยโกยทรัพย์ค่ะ เดี๋ยวเราไปทำความรู้จักแล้วก็พูดคุยกันกับคุณศุภชัยค่ะ
ในวันเดียวกันไทยก็ได้เหรียญทองเหรียญที่ 4 จากการแข่งขันวีลแชร์ 200 เมตร ซึ่งศุภชัยโกยทรัพย์ ลงแข่งร่วมกับประสิทธิ์ทองชื่น และศุภชัยทำได้อย่างยอดเยี่ยม เร่งเครื่องแบบม้วนเดียวจบเข้าที่ 1 ด้วยเวลา 25.01 วินาทีทำลายสถิติโลกและพาราลิมปิกเกม
และตอนนี้นะคะกุ๊กไก่ก็อยู่กับคุณศุภชัยโกยทรัพย์ค่ะนักกีฬาคนพิการทีมชาติไทยเจ้าของสถิติ wheelchair racing และเจ้าของเหรียญทองมากมายหลากหลายรายการค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ก่อนอื่นขออนุญาตเรียกว่าพี่กรุงก่อนละกันนะคะ
ครับ
ต้องขอให้พี่กรุงช่วยเล่าเรื่องราวชีวิตในวัยเด็กให้เราฟังหน่อยค่ะ
ครับก็ ชีวิตในวัยเด็กนะครับก็ในครอบครัวผมก็จะมีพี่น้อง3 คนนะครับผมเป็นพี่คนโตอย่างนี้ครับก็ตอนเด็กนี่ก็จะเรียนที่โรงเรียน คุรุประชานุกูลที่บ้านนะครับที่จังหวัดชัยภูมิอำเภอหนองบัวแดงนะครับ
ค่ะ
ก็การใช้ชีวิตในช่วงนั้นก็จะใช้ล้อรถเข็นน้ำเป็นเขาเรียกอะไรพาหนะที่จะไปโรงเรียนนะครับก็จะ นั่งบนเพลาแล้วก็เอามือปั่นซีลวดไปนะครับก็ กิจกรรมก็จะเขาเรียกอะไร จะไม่ว่าเพื่อนคนปกติ ที่เขาจะทำอะไรผมก็ จะทำกับเขาทุกอย่างไม่ว่าเขาจะเล่นบอลผมก็ลงไปเล่นเขาคานมั่งหรือบางทีก็เป็น
ค่ะ
โกมั่งใช่ไหมครับแล้วทีนี้ก็ใน ช่วงเด็กนั้นก็ ในระหว่างที่เรียนหนังสืออยู่นั้นน่ะมันก็มีเพื่อนที่เขาเรียกอะไรคอยช่วยเหลือกับเพื่อนที่เขาคอยแกล้งด้วยความเป็นเด็กนะครับก็
ค่ะ
บางวันก็เอาล้อรถเข็นไปซ่อนก็ต้องคานกลับบ้านก็มี ครับ ก็มี เพื่อนเขาเรียกอะไรคนที่เขา คอยให้เราขี่หลัง ก็มี
ในช่วงระหว่างวัยเรียนอาจารย์มีปัญหาหรือว่าอุปสรรคในการเรียนบ้างหรือเปล่าคะ
ครับก็มีนะครับตอนเด็กนี่มันก็จะโดนแกล้งมากมากกว่านะครับแต่พอโตขึ้นมาเป็นเขาเรียกอะไรมาเรียนมัธยมใช่ไหมครับมันก็จะ จาก ซึ่งในโรงเรียนประถมเนี่ยคนมันน้อยแล้วคนในหมู่บ้านเดียวกันส่วนมากใช่ไหมครับแต่พอมาในมัธยมเนี่ยคนหลากหลายพื้นที่มาเรียนด้วยกัน มันก็จะรู้สึกอาย ที่ตัวเองเป็นคนพิการแล้วต้องไปเรียนร่วมกับคนปกติ ก็ ไม่กล้าที่จะเขาเรียกอะไรทำกิจกรรมร่วมกับเขาแม้กระทั่งเดินไปกินข้าวกลางวันเนี่ยก็ไม่กล้าก็ฝากเพื่อนเขาไปซื้อเอา อยู่ หลายเดือนพอสมควรนะครับกว่าจะปรับตัวได้แล้วก็ทำใจได้ว่า วันหนึ่งเราก็ต้องออกนะไม่ใช่ว่าจะมาอยู่แค่ตรงนี้วันหนึ่งเราก็ต้องออกเพื่อที่จะให้ สังคมเขารับรู้ว่าเราก็สามารถที่จะเรียนร่วมกับคนปกติได้นะครับ แต่พอมาในพอผ่านจุดนั้นไปแล้วเนี่ยพอมาเรียนในระดับมหาลัยเรียนที่ราชภัฏราชนครินทร์นะครับก็จะเป็นวัยทำงานละคนทำงาน ทีนี้มันก็คน เขาเรียกอะไร พอวัยทำงานแล้วมันก็จะมีความคิดอีกแบบหนึ่งว่าเอ้ย เขาเป็นพิการเขาก็ยังมาเรียนหาความรู้ใส่ตัวเองนะอะไรเงี้ยคือเพื่อนร่วมงานเขาจะ เขาเรียกอะไรหลายๆคนก็จะมาพูดว่าเอ้ยเขาก็เห็นเราแล้วเขาถึงมีกำลังใจที่จะเรียนต่ออะไรเงี้ยก็มี ครับ
แล้วแต่ละระดับอายุเนี่ยก็ต้องมีปัญหาต่างๆแตกต่างกันออกไป
ใช่
อะไรเป็นกำลังใจสำคัญทำให้อาจารย์มีกำลังใจในการที่จะฝ่าฟันแล้วก็ดำเนินชีวิตต่อไปคะ
ก็จะเหมือนกับว่าคือคิดได้ตั้งแต่ตอนเรียนมัธยมแล้วว่าวันหนึ่งถ้าเราไม่กล้าที่จะออกสังคมหรือไม่กล้าที่จะไปเผชิญหน้ากับผู้คนทั่วๆไปเนี่ยเราก็คงจะไม่ได้ทำอะไรแน่คือจะอยู่แต่ในบ้านคือเหมือนกับตีกรอบให้ตัวเองอ่ะไม่กล้าออกไม่กล้าไปทำนู่นทำนี่เพราะด้วยความพิการเนี่ยแต่พอคิดได้ตรงนั้นว่าวันหนึ่ง ถ้าไม่มีใครคอยดูแลเราแล้วเนี่ย เราจะทำยังไง ก็เลยคิดได้ว่าเอ้ยเราต้องทำในสิ่งที่ เราทำได้ ครับ
เรียกได้ว่ากำลังใจนี่คือมาจากตัวเองล้วนๆเลย
ใช่ครับ ครับ
และอาจารย์เริ่มต้นสนใจเกี่ยวกับเรื่องราวของกีฬาได้อย่างไรคะ
ก็กีฬาก็ตอนเป็นเด็กนั้นก็ได้เล่นกีฬา ฟุตบอลใช่ไหมแต่มันไม่ใช่กีฬาสำหรับคนพิการใช่ไหมครับแต่ที่เข้ามาเล่นกีฬาสำหรับคนพิการจริงเนี่ยมาเล่นที่โรงเรียนอาชีวะพมาไทยครับก็มาสมัครเรียนที่นี่แล้วก็มีโอกาสได้เล่นกีฬาสี
ค่ะ
ครับ
กีฬาชนิดแรก
ก็ตอนแรก
ที่เริ่มต้นเล่นเลย
เล่นเลยก็กีฬาว่ายน้ำ
ค่ะ
ครับเล่นได้สักพักหนึ่งก็ รู้สึกว่าเราไม่ถนัดนะครับแล้วก็หันไปเล่นยกหนัก
ค่ะ
อยู่ทีนี้ก็คิดไปคิดมายกหนักเล่นได้รุ่นเดียวแล้วก็ แข่งก็ได้เหรียญเดียวอะไรเงี้ยก็เลยเห็นรุ่นพี่เขาปั่นวีลแชร์แล้วได้ออกนอกบริเวณโรงเรียนได้ปั่นรอบเมืองพัทยาได้เที่ยวอะไรเงี้ยก็ลองไปฝึกเล่นดู ก็ มีรายการแข่งพัทยามาราธอนก็มีโอกาสได้ลงสนามครั้งแรกครับก็ติดใจก็เลยซ้อมอยู่ ตลอดแล้วก็จนทุกวันนี้ครับ
แล้วความยากลำบากล่ะคะในการที่จะเล่นกีฬาแล้วก็รวมไปถึงต้องดูแลร่างกายเราไปด้วย
จริงๆแล้วถ้าจะเริ่มเล่นกีฬาเนี่ยคือถ้ามองเข้าไปก็คือคนพิการในบ้านเราเนี่ย จะไม่มีโอกาสคือหนึ่งก็คือเรื่องอุปกรณ์ใช่ไหมครับค่อนข้างที่จะแพงแล้วทีนี้บางคนก็ไม่รู้เลยว่าจะเริ่มเล่นยังไงจะเริ่มไปติดต่อที่องค์กรไหนหน่วยงานตรงไหนอะไรเงี้ยแต่
ค่ะ
ผมโชคดีคือได้มาเรียนหนังสือที่นี่แล้วได้รู้จักในหลายกีฬาแล้วก็ ที่มหาไทยนี้ก็สนับสนุนในเรื่องอุปกรณ์เวลาการฝึกซ้อมการเก็บตัวฝึกซ้อมครับ
ก้าวแรกสำหรับการเป็นทีมชาติไทย
ครับ
อาจารย์มีจุดเริ่มต้นอย่างไรคะ
ก็ครั้งแรกที่คัดตัวไปชิงแชมป์โลกที่อังกฤษนะครับปี 41 ก็อาศัยว่าเราอยู่ที่นี่มีอุปกรณ์มีสนามให้ซ้อมก็ซ้อมอยู่ประมาณ6 เดือนนะครับกว่าจะไปคัดตัวเป็นตัวแทนคนพิการเพื่อที่จะไปชิงแชมป์โลกที่อังกฤษ ก็ 6 เดือนนั้นก็ซ้อมหนักพอสมควร
ค่ะ
ครับ
แล้วความรู้สึกแรกล่ะคะที่ หลังการแข่งขันจากที่ได้เป็นนักกีฬาทีมชาติไทยและครั้งแรกเลยกับการแข่งขันในตัวแท
อือฮึ ครับ
นทีมชาติไทยมีความรู้สึกยังไงคะ
มันยังไงอะคือคิดถึงว่าเอ้ย เรานึกถึงตอนเด็กให้เห็นเพื่อนเขาเล่นฟุตบอลแล้วเรานั่งตบมือเชียร์แต่วันนั้นเราได้มีโอกาสลงเป็นนักกีฬาแล้วเป็นกีฬาสำหรับคนพิการโดยเฉพาะใช่ไหมครับก็ ว่าเอ้ยมันรู้สึกตื่นเต้นบอกไม่ถูก
มีธงทีมชาติไทยด้วย
ใช่ครับครับมัน รู้สึกตื่นเต้นครับแล้วก็ จะบอกว่าไงอะ บางทีการตื่นเต้นนี่มันก็มีผลกับ ในเกมเหมือนกันคือเราคุมตัวเองไม่ได้ผลออกมาอาจจะดีหรือไม่ดีแต่ไปครั้งแรกตรงนั้นก็ ก็สถิติก็ถือว่าใช้ได้อยู่
รายการแรกผลเป็นยังไงคะ
ตอนนั้นที่ไปชิงแชมป์โลกที่อังกฤษลงรายการ800เมตรกับวีลแชร์
ค่ะ
1,500 เมตร
ค่ะ
800นี้ได้อันดับ7 1,500ได้อันดับที่13ครับ
นี่คือครั้งแรกของการแข่งขัน
ครั้งแรก ใช่ครับ
ได้อันดับที่7 โอ้โหจากทั่วโลกเลยใช่ไหมคะ
ครับ ใช่ครับ
ความรู้สึกตอนนั้น
ก็ มันก็เหมือนกับว่า ก็ เรียกอะไรทึ่งตัวเองเหมือนกันที่ทำได้ยังไงแต่นี้ก็มองกลับไปว่าไอ้ ที่เราทำได้เพราะเราฝึกซ้อมมาดีแล้วก็ ค่อนข้างที่ใช้เวลาในการฝึกซ้อมเนี่ยพอสมควรนะครับ
และความยากง่ายของการเล่นกีฬา วีลแชร์เรซซิ่งมีความยากง่ายยังไงคะอาจารย์
ก็ คือ wheelchair racing นี้มันจะเขาเรียกอะไรเป็นวีลแชร์ที่ ตัดเฉพาะ ไอ้นักกีฬาคนใดคนหนึ่งคือมันก็จะมี free size กับ standard แล้วก็ไอ้กับไอ้เขาเรียกอะไรเฉพาะตัวนักกีฬาคือถ้าวีลแชร์ที่มันใหญ่กว่าตัวเรามากเนี่ยมันก็จะ ทำให้เขาเรียกอะไร การควบคุมรถไม่ดีเท่าที่ควรใช่ไหมครับแต่ถ้าสมมติเราได้วีลแชร์ที่มันเหมาะกับ ความพิการของเรากับร่างกายของเราเนี่ยมันก็จะทำให้ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของสถิติแล้วก็การควบคุมรถอะไรเนี่ยเวลาเข้าโค้งปรับทางตรงทางโค้งเนี่ยมันก็จะได้เนียนกว่า ครับ
และการฝึกซ้อมล่ะคะมีขั้นตอนการฝึกซ้อมอย่างไรบ้าง
การ ก็ถ้าฝึกซ้อมถ้า ก่อนน่าจะแข่งจริงก็จะ เข้าไปเก็บตัวที่กรุงเทพกับเพื่อนๆเขาแล้วก็จะมีโค้ช คอยเขียนคอร์ดการฝึกซ้อมให้ช่วงเช้าช่วงเย็นช่วงเช้าก็จะตั้งแต่6 โมงเช้าจนถึง10 โมง ช่วงเย็นก็บ่าย4 โมงถึงทุ่มหนึ่งหรือ6 โมงประมาณนั้นนะครับในอาทิตย์หนึ่งเราก็จะโค้ชก็จะเขียนคอร์ดตาราง weight ให้ วันหนึ่ง3 วันต่อ1อาทิตย์
ตั้งแต่ปี 2541 จนถึงทุกวันนี้เชื่อได้ว่าจะต้องผ่านมาหลากหลายรายการการแข่งขัน
ครับ
มีครั้งไหนที่ประทับใจที่สุดบ้างคะ
ครั้งแรกเลยที่ ระดับเฟสปิกนะครับที่เฟสปิก มหาลัยธรรมศาสตร์ครั้งนั้นได้ลงวีลแชร์100 เมตร200แล้วก็ 1,500 เมตรแล้วก็ทีมผลัด 4x100 4x4 ก็ได้มาทั้งหมด3เหรียญทองนะครับเหรียญทองแรกก็100 เมตรกับ200นี้ก็ทำลายสถิติโลกนะครับช่วงนั้นแล้วก็ทีมผลัด 4x4 ครับที่อีกแมตช์หนึ่งก็พาราลิมปิกที่ซิดนีย์เป็น
ค่ะ
ถ้าพูดถึงพาราลิมปิกก็เทียบเท่ากับโอลิมปิกของคนปกติใช่ไหมครับครั้งนั้นก็ไป ทำลายสถิติโลก200 เมตรแล้วก็ได้รับเขาเรียกอะไรเป็นการจดบันทึกของสหพันธ์ วีลแชร์ระดับโลกครับ
หลังจากที่ได้หันมาในส่วนของการเป็นนักกีฬาทีมชาติไทยแล้ว
ครับ
มีผลต่อชีวิตของเราบ้างไหมคะ
ก็ มีมากที่สุดเลยครับคือ กีฬาเนี่ยมันก็จะเป็นเขาเรียกอะไร เป็นสื่อหนึ่งที่ทำให้คนในสังคมคนปกติทั่วไปเนี่ยว่า คนพิการก็สามารถที่จะเล่นกีฬาได้ใช่ไหมครับแล้วก็คือไม่ใช่ว่าคนพิการนี่จะเป็นเขาเรียกอะไรคอยรับความช่วยเหลือจากคนโดยทั่วไปแต่เขาก็มีเขาเรียกความสามารถในการไม่ว่าจะเป็นด้านกีฬาเอ่ยวิชาการเอ่ยหรือก็ กิจกรรมต่างๆที่เขาสามารถทำได้นะครับก็ สิ่งหนึ่งก็คือ เป็นเหมือนกับว่า เราได้แสดงออกไปความสามารถของเราออกไปแล้ว สังคมตอบรับ เขาก็มีความสามารถนะมันก็อีกทางหนึ่งก็เป็นเหมือนกับกำลังใจให้คนทั่วไปด้วยว่าคนไม่มีแขนไม่มีขาลงไปสระน้ำทำไมเขาไม่จมยังว่ายได้ใช่ไหมครับมันก็เหมือนกับเป็นกำลังใจขึ้นมา ครับและอีกอย่างก็คือ ในเรื่องของสุขภาพใช่ไหมครับคือเมื่อก่อนตอนไป เรียนเนี่ยจะขึ้นตึก4ชั้น5ชั้นเวลาย้ายห้องเรียนใช่ไหมครับจะเดินมายันนี้เหนื่อยแล้วแต่พอ
ค่ะ
เราได้เล่นกีฬาเนี่ยเดิน5ชั้นเนี่ยขึ้นได้สบายเลยครับ ครับ
หลักๆเลยก็ในเรื่องของกำลังใจความสุขแล้วก็เรื่องของสุขภาพด้วยใช่ไหมคะ
ครับ
แล้วถ้าเกิดตอนนี้กุ๊กไก่เชื่อเลยนะคะว่าน้องๆหลายๆคนแล้วก็รวมไปถึงหลายๆท่านที่ติดตามรายการของเราอยากจะเริ่มต้นในการเล่นกีฬาเขาจะต้องมีการเริ่มต้นอย่างไรคะ
ครับคือถ้าคนพิการในต่างจังหวัดในพื้นที่ที่แบบว่าสื่อต่างๆหนังสือพิมพ์หรือไอ้สื่อวิทยุโทรทัศน์นะครับถ้าได้ดูคือ ลองเข้าไปติดต่อที่ ไอ้กรมประชาสังคมสงเคราะห์ ที่ศาลากลางจังหวัดทุกๆจังหวัดนะครับแล้วขอข้อมูลว่ามีหน่วยงานไหนที่ สนับสนุน คืออาจจะเป็นโรงเรียนหรือองค์กรที่เขาดูแลเรื่องคนพิการอยู่นะครับก็ลองติดต่อเข้ามาแล้ว ก็จะมาดูว่าเราเหมาะกับกีฬาชนิดไหนเราก็ตัดสินใจที่จะเล่นอีกที
และในส่วนของการเตรียมตัวสำหรับร่างกายล่ะคะเราจะต้องเตรียมตัวยังไงก่อนที่จะเริ่มต้นการเล่นกีฬา
คือเราก็ต้องดูว่าเรามีโรคประจำตัวอะไรไหมใช่ไหมครับเราเหมาะกับกีฬาชนิดไหนคือบางทีเราเป็นโรคหอบหืดอะไรไปเล่นอะไรที่มันใช้แรงเยอะๆหรือมันหนักมากมันก็จะกระทบกับ ร่างกายเราได้นะครับ
ค่ะอย่างเช่นกีฬา wheelchair racing เราจะต้องเตรียมร่างกายยังไงคะ
เตรียมยังไงใช่ไหมครับ คือมันก็ คือมันเราก็ต้องมีความแข็งแรงอยู่ระดับหนึ่งอยู่แล้ว
เพราะว่ากีฬานี้ต้องใช้แรงเยอะมากๆใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ครับ ใช่ครับ
เราจะต้องเตรียมตัวเช่นแบบไปยกน้ำหนักหรือว่าต้องไปวอร์มร่างกายยังไงก่อนคะ
คือ ขั้นแรกที่จะมาเล่นใช่ไหมครับคือ ดูความพิการของเราอะว่ามัน เหมาะที่จะนั่งวีลแชร์ได้ไหมแล้วก็บางทีในบ้านเราเนี่ยวีลแชร์มันก็ค่อนข้างมีจำกัดคือมันเฉพาะบุคคลใช่ไหมครับคือมันอาจจะความพิการอีกแบบหนึ่งจะมานั่งวีลแชร์กับ สมมติว่าคือบางคนขาขาดเป็นอย่างผมเป็นโปลิโอใช่ไหมครับจะให้นักกีฬาขาขาดมานั่งรถวีลแชร์ที่เป็นโปลิโอนี้มันก็
ไม่ได้
ไม่ถนัด
ค่ะ
ได้แต่อาจจะไม่ถนัด
อาจจะไม่อำนวยความสะดวกเท่าที่ควร
ใช่ประมาณนั้นครับ
ค่ะก็ค่อนข้างที่จะมีข้อจำกัดบ้างเหมือนกันใช่ไหมคะ
ครับ
และส่วนของกีฬาประเภทอื่นๆล่ะคะถ้าเกิดน้องๆสนใจ
กีฬา ก็ มันจะบอกว่าไงอะลองคือต้องรู้ตัวเองก่อนว่าเราชอบอะไรแล้วก็เราเหมาะกับกีฬาอะไรก่อนใช่ไหมครับแล้วทีนี้ก็ในเรื่องของอุปกรณ์นั้นก็ขึ้นอยู่กับ หน่วยงานตรงนั้นว่าเขาสามารถที่จะ สนับสนุนเราได้ไหมครับ
กับการเป็นฮีโร่เนี่ยค่อนข้างที่จะต้องผ่านการฝึกฝน
ครับ
การซ้อมการแข่งขันมาอย่างมากมายอาจารย์มีกำลังใจจากไม่ว่าจะเป็นทั้งครอบครัวหรือว่าคนรอบข้างอย่างไรคะ
ครับ ก็ สำหรับทางบ้านนะครับก็จะพ่อแม่ก็จะคอยให้กำลังใจเวลาเราไปแข่งกลับมา บางครั้งได้เหรียญมั่งไม่ได้เหรียญมั่งเขาก็จะบอกว่าไม่เป็นไรลูกก็ ซ้อมใหม่เอาใหม่ส่วนเพื่อนร่วมงานก็จะ เหมือนกับให้กำลังใจเหมือนกันในเรื่องของการพูดคุยหรือคำพูดนะครับแล้วก็ เพื่อนร่วมทีมเองก็สำคัญคือช่วงระหว่างที่เราฝึกซ้อมเนี่ยมันก็เกิด ความเหนื่อยใช่ไหมครับแล้วก็บางทีเราเก็บตัวฝึกซ้อมนานๆเนี่ยมันก็ทั้งความเหนื่อยความล้าความซ้ำซากจำเจคือตื่นเช้าเย็นเราก็ต้องซ้อมนะครับมันรู้สึกว่าเนี่ยแต่ถ้าเราได้พูดคุยได้ระบายอะไรให้กันฟังในเพื่อนร่วมทีมเนี่ยมันก็จะรู้สึกว่ามันผ่อนคลายมันมีความสุขในการฝึกซ้อมมันก็จะ ทำให้เราไม่เครียดกับการฝึกซ้อมมากจนเกินไปมันก็จะสติอะไรอะไรก็ ส่งผลดีครับ
เปรียบได้ว่าถ้าเกิดสภาพจิตใจพร้อมไม่มีความกดดันใดๆแล้วก็รวมไปถึงมีกำลังใจจากครอบครัวก็ทำให้ผลงานแต่ละครั้งของการแข่งขันออกมาได้ดี
ใช่ครับ ครับ
และในปัจจุบันล่ะคะอยากให้อาจารย์ช่วยเล่าถึงชีวิตของการทำงานในช่วงปัจจุบันนิดนึง
ครับ ก็ตอนนี้ก็เป็นครู สอนวิชาคอมพิวเตอร์เบื้องต้นนะครับที่โรงเรียนอาชีวะพระมหาไถ่นะครับในส่วนเนื้อหาก็จะวิชาคอมพิวเตอร์เบื้องต้นก็จะประกอบไปด้วย Windows นะครับแล้วก็ Word Excel แล้วก็ PowerPoint ให้กับแผนกอิเล็กทรอนิกส์แล้วก็มีเดีย นะครับนักเรียนที่มาเรียนหลักสูตรอิเล็กทรอนิกส์นี้ก็จะส่วนมาก ความรู้พื้นฐานแต่ละคนอาจจะมาไม่เท่ากันนะครับเราก็ มาเรียนวิชานี้ก็ทุกคนก็จะสามารถใช้ Word Excel PowerPoint ได้ครับ
และปัญหาในส่วนของการสอนล่ะคะเรามีปัญหาอย่างไรบ้างคะ
ก็จะมีในเรื่องของ ก็อย่างที่บอกว่านักเรียนแต่ละคนความรู้พื้นฐานมาไม่เท่ากันคนหนึ่งอาจจะ เข้าใจในเนื้อหาวิชาได้เร็ว บางคนอาจจะ ช้าบางคนอาจจะอ่านภาษาอังกฤษอ่านคำศัพท์หรือเมนูต่างๆที่อยู่ในคอมพิวเตอร์ไม่ได้ตรงนั้นคือปัญหา ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็ทำ เอกสารแจกเขาให้เขาได้ไปอ่าน แล้วก็สามารถที่จะทำได้แต่อาจจะช้าหน่อย
มีน้องๆที่เรียนที่โรงเรียนอาชีวะพระมหาไถ่ได้มาถามอาจารย์เกี่ยวกับเรื่องของการเล่นกีฬาบ้างหรือเปล่าคะ
ก็มีครับเพราะนักเรียน น้องๆที่เข้ามาเรียนส่วนมากก็จะ รู้ว่าผมเป็นนักกีฬาแล้วก็เขาจะอยากจะเข้ามาเล่นแล้วเขาก็มาถามว่าจะเริ่มยังไงจะเล่นกีฬาชนิดไหนถึงจะเหมาะกับเขาอะไรเงี้ย ก็ได้ให้คำแนะนำไปแล้วเขาก็ไปลองทำดูบางคนตอนนี้ก็ติดทีมชาติก็มีบางคนก็กำลังฝึกซ้อมก็มี ครับ
ถ้าอย่างนั้นนะคะเดี๋ยวตอนนี้เนี่ยเราไปฟังเพื่อนร่วมงานพูดถึงอาจารย์ศุภชัยกันค่ะ
สำหรับอาจารย์ศุภชัยโกยทรัพย์ของเรานะครับ เมื่อก่อนก็เป็นนักเรียนอิเล็กทรอนิกส์ของเรานะครับถ้าย้อนหลังไปประมาณ ตั้งแต่ปี 2538 หรือ 2539 นะครับนานมาแล้ว นะครับก็ มีเป็นนักเรียนที่มีความขยันในการเรียนแล้วก็ ใจรักกีฬาด้วยเนื่องจากมีความขยันแล้วก็มีความ อดทนอยู่ในตัว ทำให้ มีการพัฒนาอย่างรวดเร็วนะครับ ในปี 2541 ก็ได้แชมป์ประเทศไทย จากนั้นก็พัฒนาปี 2542 ก็ได้เหรียญทองเฟสปิกเกมที่กรุงเทพมหานคร จากนั้นก็เลย เข้าโอลิมปิก เดี๋ยวเขาเรียกว่าพาราลิมปิกนะคนพิการนะครับก็ได้เหรียญทองที่ซิดนีย์นะจากนั้นก็ได้เหรียญทองตลอดมาไม่ว่าจะเป็นที่เอเธน แล้วก็ตามมาที่กรุงปักกิ่งเนี่ยได้เหรียญเงินนะครับเป็นคนขยันจากการที่เป็นคนขยันแล้วก็อดทนมีวินัยเนี่ยทำให้ประสบผลสำเร็จนะครับ ทั้งทางด้านหน้าที่การงานและทางด้านกีฬา เราก็มีความภูมิใจว่าที่เราสร้างมานั้น ไม่ผิดหวังนะครับ แล้วก็เกินความคาดหมายโดยซ้ำไปสำหรับอาจารย์ศุภชัยโกยทรัพย์คนนี้นะครับ
และนั่นก็คือความรู้สึกของผู้บริหารและเพื่อนร่วมงานที่มีต่ออาจารย์ศุภชัยค่ะ อาจารย์คะและจุดเริ่มต้นที่เข้ามาที่โรงเรียนอาชีวะพระมหาไถ่อาจารย์มีจุดเริ่มต้นอย่างไรคะ
ก็เดิมทีก็เป็นนักเรียนที่นี่นะครับเรียนอิเล็กทรอนิกส์ปีหนึ่งแล้วก็จบออกไปทำงาน
ค่ะ
ที่ระยองแล้วก็กลับไปทำร้านซ่อมที่ ชัยภูมิอยู่ 5-6 เดือนแล้วก็หัวหน้าแผนกก็ติดต่อไปว่าอยากได้ ครูใหม่มาร่วมงานทีนี้เขาก็โทรมาให้ผมมาลองงานดู3 เดือนพอ3 เดือนผ่านเขาก็บรรจุให้ครับ
แล้วตอนนี้ในอนาคตอาจารย์คาดว่าจะดำเนินต่อไปยังไงคะในส่วนของทั้งการเล่นกีฬาและก็รวมไปถึงกับการที่เป็นอาจารย์สอนอยู่ที่โรงเรียนอาชีวะพระมหาไถ่
ครับ สำหรับการทำงานนะครับก็ตอนนี้ก็ยังช่วยเหลือที่โรงเรียนอยู่นะครับก็ ส่วน ในเรื่องของกีฬาความหวังก็อยากจะไปพาราลิมปิกที่กรุง ลอนดอน ใช่ไหมครับอีก3 ปีข้างหน้านะครับก็หวัง
ค่ะ
ลึกๆตัวเองนะครับก็อาจจะ ขอติดเหรียญรายการเดี่ยวสักเหรียญหนึ่งก็อาจจะ เป็นรายการสุดท้ายแล้วสำหรับกีฬาครับ
เชื่อเลยนะคะว่าจะต้องทำได้อย่างแน่นอนถ้างั้นตอนนี้เนี่ยท้ายนี้อยากให้อาจารย์ช่วยฝากถึงน้องๆที่ติดตามรายการของเราแล้วก็มีความใฝ่ฝันเหมือนกับอาจารย์ที่อยากจะไม่ว่าจะเป็นทั้งในส่วนของประสบความสำเร็จในด้านชีวิตและก็เรื่องของกีฬา
ครับก็สำหรับ พ่อแม่ที่มีลูกที่พิการนะครับก็ แน่นอนล่ะคือเขาเกิดมาแล้วคือไม่มีใครอยากพิการหรอกใช่ไหมครับแต่เขาเกิดมาแล้ว เขาก็คือลูกของเราใช่ไหมครับก็ต้องให้กำลังใจนะครับแล้วก็ให้กำลังใจเขาแล้วก็ ทุกวันนี้มันก็มีหน่วยงาน ที่สนับสนุนไม่ว่าจะเป็นการศึกษาการกีฬาหรือกิจกรรมวิชาชีพต่างๆที่ ให้คนพิการนะครับก็ ลองให้การศึกษากับเขาดูนะครับแล้วก็ให้กำลังใจนะครับคิดว่าจากลูกที่เป็นภาระ ไว้ในวันหนึ่งอาจจะเป็นกำลังหลักในการดูแล ครอบครัวก็ได้ครับก็ฝากกำลังใจไว้ครับ
หนึ่งอย่างเลยนะคะที่กุ๊กไก่เห็นนะคะนั่นคือสิ่งสำคัญค่ะในเรื่องของกีฬาไม่ว่าจะเป็นทั้งในเรื่องของการได้สุขภาพแล้วก็ได้สังคมด้วยเช่นเดียวกันนะคะน้องๆคนไหนค่ะที่สนใจก็อย่าลืมแล้วกันนะคะเริ่มต้นไม่ว่าจะเป็นทั้งในการดูแลตัวเองแล้วก็หากีฬาที่ตัวเองชื่นชอบนะคะวันนี้ค่ะต้องขอขอบคุณนะคะคุณศุภชัยโกยทรัพย์ค่ะนักกีฬาคนพิการทีมชาติไทยเจ้าของสถิติวีลแชร์เรซซิ่งแล้วก็เจ้าของเหรียญทองมากมายหลากหลายรายการขอบพระคุณมากๆค่ะ
ครับ
สำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะคะที่มีเรื่องราวดีๆแบบนี้ค่ะสามารถแนะนำเข้ามาได้เลยนะคะตามที่อยู่ด้านล่างนี้ของรายการเราค่ะและวันนี้รายการชีวิตเลือกได้และดิฉันกุ๊กไก่ณภาพรหาสจิน
ลืมตาขึ้นมา
ต้องขอลาไปก่อน
ได้มาพบเรื่องราวมากมาย
สวัสดีค่ะ
สิ่งที่เราต้องเจอ กับชีวิตที่ไม่เหมือนใคร ต่างกันเพียงร่างกายแต่จิตใจเรานั้นเหมือนกัน กับความฝันที่มี ด้วยใจนี้จะขอสู้ไปอย่าหวั่นไหวกับตัวของเรา ให้ใจเราเป็นสิ่งสำคัญ อย่าไปท้อกับความไว้วัน เพื่อความฝันที่ฉันต้องการ มุ่งตามความฝัน ต่อไปอย่าหวั่นไหวแม้ใครจะมองผ่านเพื่อความฝันที่ฉันต้องการพยายามจะทำให้ได้แม้ร่างกายของฉันไม่สมบูรณ์ความภาคภูมิอยู่ในหัวใจ อย่าไปท้อใจจงก้าวไป เพื่อชีวิตที่เลือกได้ เพื่อชีวิตที่เลือกได้